บ่ยอมไปซ่อม
อ่า
แล้วก็ดึงมันเปิดโช้คอยู่ตลอด
เออ
เออรถเปิดโช้คอยู่ตลอด
มันเลยเปลืองน้ำมัน
ใช่
โอ้
อ้ายก็เลยตัดถิ่ม
ไปดึงขึ้นติ
เออตัดถิ่ม
เออ
ตัดถิ่มปุ๊บอ้ายสิเอาสปูอุดเอาดินน้ำมันอุด
เออ
มันก็บ่ต้องเปิด
อืม
บ่ต้องดึงโช้ค
ก็สิเซาเปลืองเนาะบัดนี้
ใช่
โอ้มันเปิดออกน้ำมันมันเลยเหือระเหยมันเลยเปลือง
แม่นนี่แหละ
นั่นแหละสาเหตุ
สาเหตุ มันเปิดโช้คแล่นตลอด
อืม
โช้คเนี่ยเขาให้เปิดแค่ตอนรถสตาร์ทยากหรือว่ายามมื้อเช้า
อืม
โช้คเพื่ออะไร โช้คเพื่อว่าให้เครื่องฮ้อน
อืม
ให้เครื่องฮ้อน พอรถติดแล้วก็ค่อยปิดโช้ค
อืม
ปิดโช้คไว้ก็ไป
อืม
เพราะมันเป็นระบบคาบู แต่ว่านี่มันหักแล้วแฮงไปเอาแนวไปมัดไว้พับลงมันก็ดึงโช้คเปิดอยู่ตลอดก็เลยเปลืองเนี่ยสาเหตุที่ทำให้รถเปลืองน้ำมัน
อืมจากเชฟเบสมาเป็นช่างเบสบ่บัดนี้
ได้เบิดซอยเบียดก็ได้